Hello โอ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวจัดก่อนแป๊บนึงนะครับจัดก่อนแป๊บนึง โอเค โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป Pick A Card อยู่กับผมเหมือนเดิมลัคกี้วันนี้ มีไพ่มาให้เลือก3กอง มีกองไพ่มาให้เลือก3กอง กองที่1จะเริ่มจากฝั่งซ้าย ถ้าเกิดเลือกไม่ได้ก็เลือกจากหินก็ได้ อยู่กันในคลิป Pick A Card ซึ่งเป็นหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ก็ก่อนจะดูว่าเขารู้สึกยังไงก็จะมีการเปิด ลัคนาราศีดาวจันทร์เป็นของคุณหรือไม่ก็ของเขา แล้วก็คำใบ้ความสัมพันธ์เล็กน้อยๆเพื่อให้ดูว่าเนี่ยคุณเลือกถูกกองแล้วหรือเปล่าเนาะ โอเคเลือกได้อย่างเริ่มจากฝั่งซ้ายนะ อะไรยัง เริ่มเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อน โอเค มา สำหรับคนที่เลือกอะไรนะ Vision Tarot เดี๋ยวเอากองไพ่ไปด้วย จะเห็นไหมนะ เอาไว้เห็นที่นู้น อย่างนี้นะ โอเค Vision Tarot หรือกองที่1นั่นเองมาเรามาดูกันก่อน ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณหรือไม่ก็เขาพร้อมคำใบ้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หน่อย ปกติอัดคลิปตอนคืนนี้มาอัดตอนเช้า <laughs> รู้สึกไม่ค่อยขลัง สงสัยต้องกลับไปอัดตอนคืน Queen of Wands The World โอเค คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมังกรกัน แล้วก็เนี่ยนะ เมษสิงห์ธนูมังกรกันกุมเป็นธาตุลมกับธาตุไฟ มิถุน ใช่ธาตุลมกับธาตุไฟเนาะ โอเคคำใบ้แรกก็คือ ในความสัมพันธ์เนี้ย1ตัวคุณเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้2ต่างชาติต่างศาสนา ต่างชาติต่างศาสนาโลกออนไลน์ได้ อาจจะมีการ เจอกันผ่านการท่องเที่ยวด้วยก็ได้เหมือนกัน ไม่เขามาเที่ยวคุณก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากันอยู่ อาจจะเป็นการทะเลาะกันแบบทะเลาะเบาะแว้งอะแบบความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยกัน แล้วก็สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบ เกิดขึ้นเพราะความหลงอะแต่มันแบบ มันเป็นความรักอะไม่ก็ความชอบอะมันแต่ที่รู้คือมันไม่ได้หลงกัน ง่ายคือคุณรู้ว่าตัวคุณรู้สึกไงกับเขาและเขาก็รู้ว่าเขารู้สึกไงกับคุณเป็นความสัมพันธ์แบบ มันยังไม่มีห่วง แต่มองว่าไม่ใช่คู่รักแต่มองว่าไม่ใช่คู่รัก โอเค เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห คุณเอ้ย เห็นไหม ไม่อยากอ่านต่อแล้ว <laughs> เปิดปั๊บแล้วปิดคลิปหนีเลยได้ไหม โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวนะ ทำไมไพ่ขึ้น10เหรียญแต่มันมี King of Cups เอ๊ะ ขอดูก่อน ขอขยาย King of Cups หน่อย อ่ะ โอเค คือเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขา เดี๋ยว อ่าน นี้ดีกว่า เขาอะรู้สึกว่าเขาอะอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ อยากแบบอยู่ด้วยกันแบบว่า ง่ายๆคืออยากแบบ อยากมีอนาคตร่วมกันอะแบบว่าอยู่ด้วยกันอะเป็นคู่รักกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูนิ่งๆ มันดูแปลกๆ ดู มันไม่ดูแปลกหรอก มันดูนิ่งๆ เขารู้สึกว่าตัวคุณอะดูนิ่ง ดูแบบ ดูไม่ค่อยสนใจเขาเลย ดูเหมือนคิดว่าเขาไม่ได้ชอบคุณหรอกมั้ง ไม่ได้รักคุณหรอกมั้ง อะไรเงี้ย แต่ทั้งที่จริงคือมันใช่ คือเขารู้สึกอย่างนั้น ก็นั่นแหละ เขารักคุณนั่นแหละ แต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะนิ่ง เป็นคนที่นิ่งๆ แล้วก็คิดว่า คุณน่ะคิดว่าเขาอะไม่ได้รักไม่ได้ชอบคุณอะไรเงี้ย เหมือนคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ คิดว่าเขาเป็นคนที่แบบ นั่นแหละ ไหนขอขยาย The Fool หน่อย ขยาย The Fool แล้วก็เขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะ เอามา ต่อ อ๋อ มีใครไอ้นี่ป่ะเนี่ย มีใครบอกใช่หรอ เขารักฉันจริงหรอ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> มีหรือเปล่า เอ๊ะ ไหนดูสิ ต่อ เดี๋ยวเจ้ามอน เนี่ย ไพ่การผิดหวังเสียใจขึ้นมากับหัวนี่โอ้น่าจะเป็นการแบบว่า เหมือนเขาแบบเขาพูดกับตัวเองอะประมาณแบบว่า เนี่ยถ้าเกิดเขาได้คุณไปอะเขาจะดูแลคุณให้ดีเลยแบบให้ดีกว่าแบบคนเก่าๆที่แบบเคยเข้ามาในชีวิตคุณเลยอะอะไรเงี้ยโอเคกลับมากันต่อว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยนะเขาอยากเข้าหาเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ มันไปต่อได้อะ ไม่อยากให้คุณแบบ ปิดกั้นตัวเองอะแบบว่าประมาณแบบว่าเปิดใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆดูคุณแบบว่าเขาเข้ามาคุณก็แบบดูใจสั่นอยู่แล้วแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ดูกำแพงในใจแบบเฮ้ยมันสั่น โอเค แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดูเหนื่อยนะในความสัมพันธ์เขาก็แบบเขาก็ดูมีความสุขอะแต่แค่เขารู้สึกว่าทำไมคุณดูนิ่งจังเลยอะไรเงี้ย สนใจเขาเหมือนที่เขาสนใจคุณบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาเปิดอีกที เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มี Queen of Wands ปะ นี่ไง ก่อนหน้ามี Queen of Wands ขึ้นมา ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็จะพยายาม คุยกับคุณไปอะไรเงี้ย จนกว่าคุณจะ say yes อะแต่ดูทรงแล้วคุณก็แบบ คุณก็น่าจะประมาณแบบว่าถ้าเกิดเขาพยายามมากพอแล้วก็แบบเราแน่ใจเมื่อไหร่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบ อยู่กับเราไปนานๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณก็จะตกลงปรงใจไปเองนั่นแหละ บางคนชอบเขาไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเขาจะพยายามต่อไปนะ เดี๋ยวเขาจะพยายามจีบพยายามลงมือในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ไม่ต้องห่วงเขาไม่หายไปไหนหรอก นอกจากคุณจะไปพูดอะไรแย่ๆใส่เขาให้เขารู้สึกเฟลเดี๋ยวเขาหายไป ก็โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้เจอกันใหม่ เดี๋ยวนะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย มาถึง เดี๋ยวนะ โอเค มาถึงแล้ว <laughs> คนที่สองนะมาถึงคนที่เลือกไพ่กองที่2หรือ The Light Seer Tarot กันมาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณแต่ก่อนอื่นขอดูนี่ก่อน ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณ แล้วก็คำใบ้ความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆมา เอา โอเค เก็ตละ มา โอเค โอ้ กองนี้เปิดมาดีจัง ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคน หรือเขาอาจจะอยู่ใน พฤษภ เดี๋ยวนะ พฤษภกัน มีนพิจิกกรกฎมือ มีนพิจิกกรกฎพฤษภกันกุม ไม่น่ามีตุล เอ้ย ตุล ใช่ พฤษภ เดี๋ยว ขอ มีนพิจิกกรกฎพฤษภกันมังกร ตุล สิงห์ อาจจะมีสิงห์แล้วก็ได้ มา ความ เดี๋ยวไม่ใช่ความรู้สึก คำใบ้ความสัมพันธ์ของ ความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยว ขอดื่มน้ำก่อนแป๊บนึง โอ้ คอแห้ง โอเค มา สดชื่น fresh มาคำใบ้ความสัมพันธ์แล้วก็คือความสัมพันธ์เนี้ย นะไม่เห็นไพ่ความสัมพันธ์เนี้ยดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยนะ เป็นคนคุยอ่ะ เป็นคนคุยแบบ เป็นคนคุยกันเลยอ่ะ คนคุยแบบสถานะชัดเจนว่าเราเป็นคนคุยกันนะ และแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันลงทุนลงแรงมาด้วยกันนะ มันแบบ มันไม่มีฝ่ายใดพยายามมากกว่าฝ่ายใด แล้วก็แบบมันมีความสุขกันมากๆอ่ะ มันมีความสุขกันมากๆ แล้วก็นับวันมันยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วดูตัวเขาก็จะแบบดูมั่นคงอ่ะ ไม่ใช่มาแบบ เขาดูมั่นคง ไม่ใช่แบบขาดความมั่นใจหรือว่าลังเลอะไรเลยในตัวคุณ ไม่มีสงสัยในตัวคุณเลยอะไรเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลยคุยกันเราแค่สองคนอะไรเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้ มา เอาจริงๆก็ไม่ต้องเปิดดูแล้วว่าเขารู้สึกไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ดูสิ โอ้ย King of Wands อ๋อ โอ้ น่ารักดีนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณแบบ อยากคุยกับคุณแบบเหมือนยิงมุก มีการยิงมุกให้แบบเล่นมุกเสียวๆอะไรเงี้ยใส่คุณอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นการยิงมุกแบบ ดูเจ้าชู้อะอยากจีบคุณแบบเจ้าชู้เจ้าชู้อะแต่เขาไม่กล้าเพราะว่าเขากลัวแบบว่าถ้าเขาจีบไปอะคุณจะหายไปอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วก็เขารู้สึกไง เขารู้สึกแบบ เขามี passion นะในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่าเขามี passion แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบว่าจนถึงวันหนึ่งที่แบบโอเคมั่นใจละมั่นใจกว่านี้แล้วว่าเดี๋ยวเราลงเอยกันแล้วก็ตัดสินใจลงความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ย อยากอยู่ด้วยอยากแบบไม่อยากหายไปไหนเลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้หายไปไหนเลยอยากหยุดเวลาไปตรงนั้นแล้วแบบเราก็คุยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย มา ต่อสิเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โห โอ้ยกองนี้ โอ้ตายแล้วโอเคเขารู้สึกไงกับคุณก็สองถ้วยอะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะคือแบบเฮ้ยมันคลิกเลยอ่ะนี่แหละ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้แหละที่เราแบบ คนคนนี้แหละอะไรใช้คนนี้คือว่าคนคนนี้แหละที่เราแบบรอมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยคนคนนี้แหละที่เราแบบใช้ชีวิตแบบเพื่อที่จะได้มาเจอคนคนนี้แหละที่จะได้เป็นคนที่แบบอยู่กับเราไปตลอด อะไรอย่างเงี้ย ยังเป็นอย่างนั้นเลยนะจริงๆ แล้วก็แบบนั่นแหละอย่างที่บอกเขาอยากคุยกับคุณไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันไม่มีมือที่3นะเอาจริงๆไม่มีมือที่3เพราะว่า Lover มันขึ้นมาไม่ต้องขยายอะไรเพิ่มแล้วโอ้โห กองนี้มันหวานมากเลยอะ มันหวานมากเลยอะเอาจริงๆรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเลี่ยนที่มันพุ่งเข้ามา มันหวานนะเอาจริงๆโอเค ก็คือลองสังเกตดูนะว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกไปไหนมาไหนกับเขาอะจะมีแต่คนมองคุณเพราะว่ามันจะเป็นความแบบมันเหมือนแบบออร่ามันพุ่งอะเอาจริงๆความหวานมันพุ่งออร่ามันพุ่งอะคือต่อให้จะยังไม่ลงเอยกันก็คือแบบเห็นอนาคตกันเรียบร้อยแล้วว่าได้ลงเอยแน่นอน นั่นแหละ แล้วแบบไพ่หัวตั้งมาแบบนี้ทั้งหมดคือแบบเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยาก หาได้ยากจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี ก็ <laughs> นั่นแหละตามนั้นก็เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะโอเคถ้าเกิดใจเขาเปิดก็เขารักคุณนั่นแหละ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ฮัลโหลยินดีต้อนรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กองสุดท้ายหรือว่า The Kitchen Tarot อุ๊ยลืมเอากล่องมา โอเคนี่กล่องอ่ะ นี่ The Kitchen Tarot นะโอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณแต่ก่อนอื่นต้องดูลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณก่อน ของคุณหรือไม่ก็เขาก่อนแล้วก็คำใบ้ความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆน้อยๆ ใส่ S ด้วยนะ The Fool Wheel of Fortune High Priestess นั่น Ten of Pentacles โอเค มา คำใบ้มันมาเยอะมากเลยอะเมื่อกี้เงียบไปเพราะว่าคำใบ้มันพุ่งขึ้นมาเยอะมากเลย มันไม่มีราศีลัคนาอะไรพุ่งมาเลยคือจ้องอยู่อย่างเงี้ยไม่มีราศีลัคนามาเลยมีแต่คำใบ้ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ มันไม่ได้แย่แต่ว่ามันเป็นแค่แบบคำใบ้มันพุ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย โอเค ขอเป็นลัคนาราศีก่อนลัคนาราศีดาวจันทร์ก่อนนะโอเคลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณอาจจะอยู่ใน อาจจะมีลัคนาราศีดาวจันทร์เป็น พฤษภ นะพฤษภกันมังกรพฤษภกันมังกรกุมมิถุนพิจิก พฤษภกันมังกรกุมมิถุนแล้วก็พิจิกอาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์หรือว่าของ หรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขา โอเคคำใบ้ ความสัมพันธ์เนี้ย ยังไม่ได้ลงเอยกัน หนึ่งคือนะ เอาทีละไปก่อน หนึ่งคือยังไม่ได้ลงเอยกันสองก็คือโสดทั้งคู่ ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนไม่มีการปกคุยไม่มีการคลุมไม่คลุมเครือไม่มีมือที่สาม ไม่มีคนเข้ามาคุยไม่มีการเลือกแบบว่ามีตัวเลือกไม่มีตัวเลือกใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย คือจะบอกว่ามัน roller coaster ก็ไม่ได้ที่แบบขึ้นลงใช่ไหม คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันดูท้าทายอ่ะ มันดูน่าค้นหา เป็นความสัมพันธ์ที่ดูท้าทาย ดูน่าค้นหา ดูใช้เวลา ดูทรมานตัวเองอะ เอา <laughs> ดูใช้เวลา แต่ก็มันมีความรู้สึกแบบว่า คนนี้ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ เหมือนกัน มา ขอดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เย็นๆนะ ร่มๆนะ บอกตัวเอง <laughs> ใจเย็นร่มๆนี่คือบอกตัวเอง Magician เห็นไหม น่าค้นหาจริงด้วย โอเค โอ้ ขอดื่มน้ำก่อนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ เอาหลอดไม่ได้ มา เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอขยาย The Magician หน่อย Page of Pentacles กับหัว โอเค เขารู้สึกว่า คุณน่ะ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกนะ เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณมาคุยกับเขาอะ ดูคุณจะเตรียมตัวมา ดูคุณจะแบบ เหมือนมีอะไรแบบเวลาถามเขาอะ มันเหมือนมีอะไรแบบทดสอบเขาหรือเปล่า มันเหมือนเป็นแบบคำถามอ้อมๆ ดูว่าเขาเป็นคนยังไง ดูว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบมันเป็นการดูแบบ มันดูเหมือนการเล่นกลอะ มันเหมือน Magician อะ มันดูแบบ มันดูเหมือนไม่จริงอะ มันแบบยังไงวะ เหมือนแบบคำถามที่คุณถามอะ คุณไม่ได้อยากถามเขาหรอก แต่ว่าเหมือนแบบอยากรู้แบบจากเขาแบบอ้อมๆแบบเหมือนแบบว่า ถ้าเกิดสมมุติถามคนเจ้าชู้ว่าพี่มีแฟนหรือยัง เขาก็คงจะตอบว่าไม่ ถูกปะล่ะ ก็เลยถามแบบเอาคำถามแบบมันเหมือนมีความหมายในๆอะ อ้อมๆถามว่าเขามีอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขารู้สึกว่า โอ้ ดูคุณน่ะจะไม่สนใจเขาเท่าไหร่แฮะ เดี๋ยวนะ เขาขยาย3ถ้วยนะ โอ้ ขยาย3ถ้วย The Queen of Pentacles เขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่แบบดูอยู่กับตัวเองนะ ดูไม่สุงสิงกับใครอะไรเงี้ย ดู introvert อ่ะ จะบอกว่าดูเข้าถึงยากได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ ดูเจ้าระเบียบอ่ะดูแบบ ยังไงอ่ะดูทุกอย่างต้องเป็นกฎเป็นเกณฑ์มีขั้นมีตอนอ่ะ แต่ว่าเขาก็อยากคุยกับคุณนะเขาดูแบบว่าคุณดูไม่ใช่คนที่แบบ โหดร้ายอ่ะไม่ใช่คนที่แบบจะไปทำร้ายใครอ่ะ แต่ดูจากตรงนี้เขาก็ดูเป็นคนที่ไอ้นี่อยู่นะเขาก็ดูเป็นคนดีอยู่นะเขาดูไม่ใช่คนเจ้าชู้นะเพราะว่า King of Swords มันขึ้นมากับหัวอ่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเขารักคุณก็คือเชื่อได้คนเนี้ย ประมาณนั้น มันดูเป็นกำแพงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือ energy ที่มันแบบมันยังจูนกันไม่ติด มันรู้สึกเหมือนแบบว่า คุณน่ะก็เปิดใจรับเขานะแต่เขาก็ดูเข้าถึงคุณไม่ได้อะมันเหมือนมีอะไรแบบคั่นกลางอยู่อะ เขารู้สึกไงต่อ เห็นไหมเนี่ยเขาไม่มีมือที่สามนะ Two of Swords จริงด้วยมันมีอะไรเข้ามาคั่นกลางแต่เขาก็ดูพยายามจะแบบ go through อ่ะ เขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกว่า เจ็ดดาบมันคือความไม่ชัดเจนอะแต่ถ้าเกิดมันกลับหัวมันก็คือความชัดเจนอะ เขาก็รู้สึกว่าคุณอะดูเป็นคนที่ชัดเจนคุณดูเป็นคนที่ชัดเจนดูเป็นคนที่แบบ อยากได้อะไรก็ต้องได้ไหมก็ประมาณนั้นอะแต่ก็ดูมีความสับสนในตัวเองเหมือนกันแบบประมาณแบบว่าคือตัดสินใจนี้แหละแต่ในนาทีสุดท้ายมันเหมือนมีความคิดนึงแบบเฮ้ย อันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วคุณก็จะกลับมาสับสนอะไรเงี้ย ดูเป็นคนที่หนักแน่นแต่ก็ดูเป็นคนที่หลอกง่ายเหมือนกันประมาณนั้นอะ เขาคิดนะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณอะไม่ได้ชอบเขาหรอกไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะ ไอสิ่งที่ผมรู้สึกอะเอาแบบว่า คุณก็ดูจะเปิดใจให้เขาเขาก็ดูจะพยายามแต่ว่ามันยังแบบเข้าถึงตัวตนของกันไม่ได้อะ มันเป็นเพราะอะไร มันมีจริงหรือเปล่าขอดูก่อน แล้วถ้ามันมีจริงคืออะไร มันดูมีจริงนะมันเป็นจริงนั่นแหละที่แบบ มันเป็นเพราะว่ามันเหมือนแบบ คุณดูสนใจกับอนาคตตัวเองมากกว่าดูไม่ได้ให้เวลากับเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบตอนนี้จะโสดก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นคำตอนนี้จะโสดก่อนก็ได้ถ้าเกิดยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไม่ได้ค่อยให้ค่ากับตัวเขาอะแบบให้ค่ากับตัวเองมากกว่าดูแลตัวเองซึ่งอันนี้เป็นทางที่ดีแล้วแหละดูแลตัวเองไปนั่นแหละดีแล้วมันไม่ต้องมานั่งทุกข์ ก็นั่นแหละ มันเป็นเพราะตัวคุณนั่นแหละที่แบบโฟกัสกับตัวเองเห็นไหมน้องแมวตัวเนี้ยนอนจิบกาแฟดูหน้าต่างแบบดูอนาคตของตัวเองอะไรเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าเพราะว่าการสร้างกับตัวเองมันแบบอยู่กับตัวเองมันดูมีอนาคตกว่าอะไรเงี้ยสำหรับคุณ ก็ดีแล้วแหละที่โฟกัสกับตัวเองก็โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย